อะไรก็ได้ ด้วยบริษัทแด๊กซินด้วยธุรกิจของบริษัทแด๊กซินที่ให้มาในกลุ่มผลิตภัณฑ์ดีๆทั้งหมดนะครับและแผนธุรกิจดีๆที่ทางบริษัทให้ก็จึงเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับว่าบริษัทแด๊กซินของเรานะครับคุณธรรมนำธุรกิจครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็คิดว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับสาระความรู้และก็แง่คิดดีๆนะคะ ในการดูแลตัวเองนะคะ จากท่านอาจารย์ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับอาจารย์อัศรงค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ก้าวไปกับเราแดกซิม มันคงดังน้ำทะเล
งานนี้ห้ามพลาดกับงาน d e x i n Mini Expo 2011 ประจำภาคใต้ งานเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจอิสระ แด็กซิน ในวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2554 ณ โรงแรม BP สมิลาบีชรีสอร์ทจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จ ภายในงานท่านจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย ฟรีตลอดงาน แล้วพบกันนะคะ
ก้าวไปกับเราแดกซิม มันคงดังน้ำทะเล
ช่วงก้าวที่2ชีวิตมั่นคงและมั่งคั่งกับแด๊กซิน
กลับเข้ามาสู่ช่วงก้าวที่2ครับชีวิตมั่นคงและมั่งคั่งกับแด็กซินวันนี้ครับคุณผู้ชมเราได้รับเกียรติจากเจ้าของธุรกิจและที่สำคัญครับเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงในแด็กซินของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณธกรเลิศอนันต์ ตำแหน่งผู้บริหารการขายระดับทัพทีม และคุณชวลิตกิติการอัมพลนะคะ ผู้บริหารการขายระดับ director ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณธกรครับสอบถามนิดนึงเลยว่าปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันนี้ผมก็ขายอะไหล่เปิดร้านขายอะไหล่อยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
อื
นะครับขายอะไหล่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ
ม ครับก็คือเปิดร้านสินค้าขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรขายอะไรเกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมดอยู่ที่บุรีรัมย์
ครับ ครับ
นะครับแล้วในส่วนของน้องชวลิตล่ะครับ
ครับก็กิจการที่บ้านนะฮะก็จะเป็นการจัดจำหน่ายเครื่องสีข้าวนะฮะแล้วก็มี
อ๋อ
ขายอะไหล่ด้วยนะครับและเกี่ยวกับการเกษตรอยู่แล้วครับผม
ครับ อ๋อเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งคู่นะครับถามคุณธกรครับว่าแล้วก่อนที่จะ
อืม ค่ะ
เข้าสู่ธุรกิจแด็กซินเนี่ยนะครับต้องถามว่าคุณธกรรู้จักกับแด็กซินได้อย่างไร
ก็คือวันนั้นอาจารย์ชินภพ
ครับ
วัฒนสุขเนี่ย
ครับ
แกมาหาผมที่บ้าน
อืม
ก็จากการแนะนำของพี่ชาย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็มาแนะนำให้ผมรู้จักไอ้กับบริษัทแด็กซินเนี่ย
ครับ
คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแด็กซิน ตอนนั้นผมก็ยังรู้สึกว่ายังเฉยๆ
ครับ
นะครับทีนี้ต่อมา หลังจากนั้นก็คุณอาจารย์ชินภพเนี่ยก็มาติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผมก็เริ่มสนใจละสนใจไอ้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคือปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยตัวนี้ มันอยู่กับอะไรเราอยู่กับการเกษตรโดยตรง
อืม
ทีนี้เราก็ยังไม่มั่นใจผมก็ยังไม่มั่นใจผมก็เลยเริ่มทดลอง
ครับ
ก็คิดว่าคงจะต้องทดลองด้วยตัวเองก่อน
ครับ
ด้วยการปลูกมันสำปะหลัง
อืมเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปถามนิดนึงครับว่า อาจารย์ชินภพเนี่ยนะครับก็คือวิทยากรประจำภาคกรุงเทพมีโอกาสรู้จักกัน
ครับ
แล้วก็เข้าไปทำการแนะนำ
ครับ
ค่ะ
ด้วยตัวสินค้าการเกษตรก่อนเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อสินค้าก่อนเลยแล้วตอนนั้นเป็นไงครับ
ได้ข่าวว่าที่ปลูกมันสำปะหลังนี่คือประสบกับปัญหา
ก็ผมทดลองเพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังคือมีอาชีพทางขายอะไหล่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมไม่มีชำนาญในเรื่องทางการเกษตรเลย
ค่ะ
อืม
ก็ทีนี้พอคุณอาจารย์ชินภพเนี่ยมาแนะนำผมเรื่องปุ๋ยผมก็สนใจอยู่แล้วว่าเราอยู่ทางการขายอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยสนใจตรงนี้ว่ามันน่าจะเป็นอาชีพที่เราจะ ต่อได้อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อื
ก็เลยบอกว่าไหนๆเราจะบอกเขาแล้วเราต้องทำเอง
ม อืม
เราต้องทำเองก่อนเราต้องพิสูจน์ของตัวเองก่อนแล้วพอเราพิสูจน์ขึ้นมาได้แล้วปั๊บเนี่ยเขา ต่อไปเราจะไปบอกใครก็ได้เขาก็จะเชื่อ
ค่ะ
ครับ
พอเขาเชื่อทีนี้เราก็จะติดต่อได้ง่ายขึ้น
ก็คือมั่นใจจากการใช้สินค้าก่อน
ก็
ค่ะ
ครับ
นะครับเอาละทีนี้มั่นใจจากการใช้สินค้าตัดสินใจที่จะปลูกแปลงมันสำปะหลังแล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ
ฮะ คือผมปลูกไปตอนนั้นปลูกมันได้10 ไร่
10 ไร่
10 ไร่ทดลองปลูกตอนที่ปลูกนี่ก็คือยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยเขาเกี่ยวกับการเกษตร
อืม ครับ
ก็ได้อาศัยได้อาจารย์ชินภพเนี่ย คอยดูแลตลอดคอยให้คำแนะนำมาตลอดเลยว่าการปลูกจะต้องใช้ทำแบบไหนแบบไหนใส่ปุ๋ยยังไง
ครับ อ่า ครับ
ผมก็สั่งซื้อปุ๋ยแดกซิน
ครับ
จากบริษัทไปเนี่ยไปทดลองใช้ดู ทีนี้ปลูกไปดูปลูกมาก็ผลผลิตดีครับ
ครับ
คืองามสวยสวยงามมากแล้วก็มองเห็นลำไรแล้วว่าโอเคละ
อืม กำไรแน่นอน <laughs> นะ
ไอ้แน่นอนแล้วปีนี้
ค่ะ
กำไรแน่นอน
แล้วก็มองคาดการณ์ข้างหน้าว่าราคามันสำปะหลังเนี่ยตอนนี้มันต้องดีแน่นอน
ครับ
แล้วทีนี้พอดีปลูกไปได้8 เดือนพอดีช่วงนั้นมันมีเพี้ยระบาด
อื
เพี้ยแป้งระบาดมากเลยแบบประเภทระบาดผมก็เลยโทรหาอาจารย์ชินภพนี่แหละที่เพราะว่าอาจารย์ชินภพจะอยู่กรุงเทพผมจะอยู่ที่บุรีรัมย์
ม อ่า ครับ
แต่ผมเลยโทรหาเสร็จปั๊บอาจารย์ชินภพก็เลยแนะนำผม ตัวหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้พี่มันมีปัญหาแล้วล่ะเพี้ยมันลงมา ผมก็เลยโทรหาอาจารย์ชินภพอาจารย์ชินภพก็บอกว่า ตอนเนี้ยมันมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งคือไอ้ดีสามพลัง คือดีสามพลังคือตัวเนี้ย
อืม คือตัวนี้
ดีสามพลังตัวเนี้ย
ครับ
ที่พอจะช่วยได้ว่ากำจัดเพี้ยได้
ครับ
ก็เลยลองใช้ตัวนี้ดู
อืมพอใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
พอใช้แล้วไอ้เพี้ยนั้นก็มันก็เริ่มคือครั้งแรกเนี่ยเราฉีดไปเราไม่โดนตัวมัน
ครับ
มันก็ยังไม่เห็นผล
ครับ
พอไม่เห็นผลเสร็จปั๊บผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยคิดมานั่งคิดอีกทีว่า เฮ้ยต้องเอาใหม่ คราวนี้ฉีดเอาแบบแรงๆเลยฉีดให้โดนแบบคือเพี้ยเนี่ยมันเวลามันออกมามันจะอยู่ใต้ใบ
อืม อ่า อ่าใช่ครับใช่ใช่
คือเพี้ยมันจะอยู่ใต้ใบเขาบอกว่าต้องฉีดให้โดนตัวมัน
อืม
ผมก็เลยแบบประเภทใช้ไปซื้อไอ้เครื่องพ่นยาชนิดที่มีลมเป็นลมเป่าแรงๆ
ครับ
ก็ ฉีดเพื่อไอ้ตรงยอดมันเนี่ย ฉีดเพื่อให้โดน ให้โดนตัว
ใช้ตัวไหนฉีดครับ
คือใช้ดีสามพลังเนี่ย
ใช้ดีสามเราตัวนี้ฉีดเข้าไป
คือดีสามพลังเนี่ยผสมน้ำ
ครับ
30 ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
ผสมแล้วก็ฉีด
ครับ
พอฉีดลงไปแล้วเสร็จแล้ว มันก็เริ่มดีขึ้นผมก็เริ่มรู้สึกว่าดีใจละ
ดีขึ้น นะ
หลังจากนั้นอีก7 วันผมก็ฉีดอีก
ครับ
คือตอนนั้นช่วงนี้จะต้องเฝ้าเหมือนลูกอ่อน
อืม
คือต้องเฝ้ามากๆเลยเฝ้าเหมือนลูกอ่อนเพราะก็เลยอีก7
ครับ
วันผมก็เลยไปฉีดอีกครั้งหนึ่งฉีดครั้งที่3 พอฉีดครั้งที่3คราวนี้คือเริ่มครั้งแรกมีความยังไม่ชำนาญครั้งที่3เริ่มชำนาญแล้วเพี้ยก็แพ้เพี้ยผมไม่กลัวแล้วตอนนี้
ครับ อืม
ก็
อืมค่ะ
เลยฉีดต่อพอฉีดต่อเสร็จปั๊บก็เพี้ยก็หายไป
ครับผม
พอเพี้ยก็หายไปไอ้ผลตรงนั้นผมก็เลยสบายใจ
นอกจากจะมีความมั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์การเกษตรจากการแก้ปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งได้แล้วเนี่ยนะครับคุณธกรเองเนี่ยนะครับรู้ข่าวมาว่ายังมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันเป็นยังไงครับ
ครับคือผม มีอาการของภูมิแพ้
อืม
เป็นมานานแล้วเป็นนานพอตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำมูกจะไหล
ค่ะ
พอน้ำมูกจะไหลทีนี้พอดีผมก็ได้เป็นสมาชิกของแด็กซิน
ครับ
ก็มีพอดี ในชุดสมัครของแด็กซินเนี่ยมันมีตัวเห็ดหลินจืออยู่ด้วย
ค่ะ
ทีนี้ตัวเห็ดหลินจือ ที่มาเนี่ยสองตัวเนี้ยที่มากับชุดสมัครนะครับผมก็เลยไปศึกษาในแผ่นพับของแด็กซิน
สองตัวนี้นะครับ ครับ ครับ
ว่ามันมีรักษาสามารถที่จะดูแลรักษาตัวภูมิแพ้ได้
อืม
ค่ะ
ผมก็เลยลองทานดู
อืม
ก็ถามอาจารย์ชินภพว่าผมเป็น
เป็นภูมิแพ้
ภูมิแพ้เนี่ย
ภูมิแพ้
จะทานเห็ดหลินจือได้ไหม
ครับ
อาจารย์ชินภพบอกได้เลยเนี่ยตัวนี้อย่างดีเลย
อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์ชินภพก็แนะนำให้ผมเนี่ยทานเช้า1ชุด เย็น1ชุดเริ่มแรก3วันหลังจาก3วันไปแล้วให้ทานใหม่ให้ทานเพิ่มอีก1ชุดตอนมื้อกลางวันด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
พอผมทานไปได้สัก3วันพอวันที่4เนี่ยความรู้สึกของผมว่า ไอ้น้ำมูกที่ผมเคยไหลตอนเช้าๆเนี่ยมันหายไป
ครับ อ๋อ
อืม
พอหายไปเสร็จปั๊บเอ๊ะมันจะน่าจะดีขึ้นนะ ก็ผมก็เลยทานต่อไปเรื่อยๆทานต่อไปไม่หยุดเพิ่มทีนี้เพิ่มขนาดลงจากเพิ่มขนาดจาก1ชุดเนี่ยเพิ่มเป็น2ชุด
คือเพิ่มในเรื่องของปริมาณ
3 เวลา
ค่ะ
ฮะ
นะครับปริมาณการกินนั่นเองแล้วถามต่อเลยครับว่าหลังจากที่กินไประยะหนึ่งแล้วตอนนี้ครับอาการภูมิแพ้เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ ไม่มีอีกเลย
ไม่มีอีกเลย
คือไม่มีอีกเลยหายไป
อืม
แหม
หมดเลยตอนนี้ปัจจุบันที่ผมคือไม่กลัวแล้วเรื่องภูมิแพ้นี่ฝุ่นเฟินมาผมไม่กลัวแล้วตอนนี้
ค่ะ
ครับแสดงว่าตอนนี้คือมั่นใจเต็มที่ทั้งผลิตภัณฑ์การเกษตรแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจารย์ณัฐการครับน้องคนที่นั่งข้างๆอาจารย์ก็เหมือนกันมีปัญหา
ค่ะ ใช่น้องคนนี้นี่ทำให้วันนี้พิธีกรรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากเลยนะคะ
นะนะ
<laughs> น้องเขายังบอกว่าหน้าละอ่อนน่ะยังหนุ่มๆอยู่
<laughs> ครับ
ถามนิดนึงค่ะว่าแล้วน้องชวลิตนี่เข้ามารู้จักกับแด็กซินได้ยังไงได้ข่าวว่าทางที่ครอบครัวเนี่ยมีปัญหาสุขภาพเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผมครับก็รู้จัก ทางเดซินก็ จากคุณอาธกรนี่แหละฮะเป็นคนแนะนำให้
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับเรื่องเห็ดหลินจือนี่แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
พอดีทางสุขภาพทางคุณพ่อผมเนี่ยก็ไม่สบายนะครับเป็นโรคความดันเป็นโรคเบาหวาน
อืม อ
อื
นะครับ
ืม
มค่ะ
พอได้ทานยาแด็กซินนะครับผลิตภัณฑ์แด็กซินเนี่ยแล้วก็รู้สึกจะ กระชุ่มกระชวยขึ้น
ค่ะ
นะครับ
คุณพ่อ
คุณพ่อเป็นเบาหวานกับความดันแล้วก็พอทานเห็ดหลินจือแล้วก็ดีขึ้น
มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
แล้วมีไปแนะ